สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกแล้วก็ FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ แล้วก็ FC พอตอทุกคนเลยนะคะ เคยเห็นนักบิดไหมคะ นักบิดประจำเขาเรียกว่าประจำ Facebook หรือว่าประจำ YouTube อะค่ะ FC เคยเห็นไหม นักบิดอะ ไม่มีเรื่องจะเล่นแล้วอะ เฮ้ย ช่างตั้มประกาศหาหมาหายอยู่นะ เอ๊ะหมามันหายไปไหนวะ ฮะ เต็มระบบค่ะ พอลลี่บอกว่าจัดเต็มระบบค่ะพี่ เอาให้สุดๆไปเลยอุ้ยอยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าน้ำหน้าอย่างพวกคันนี้นะคะ FC ไอคนที่แบบว่าไร้เส้นผมนะคะ เพราะว่าผมอะขนาดผมยังไม่อยากจะขึ้นหัวเลยนะคะ FC เห็นไหมคะ คนเราเนี่ยทำกรรมอะไรไว้ก็จะได้กรรมนั้น กรรมที่ชอบไปแซะนะคะ ไปแซะลุงช่างนะคะ ไปแซะเขาสองคน ไปแซะก๋วยเตี๋ยว ไปแซะหม้อก๋วยเตี๋ยว ไปแซะเรื่องที่ทางของเขาอะคอยดูนะคะ FC กรรมมันจะย้อนสอนอีกไม่นานนะคะ โอ้โห พวกเรานะคะไปจับมือเมื่อไหร่ที่ช่างตั้มขึ้นกับน้องพอลลี่ขึ้นนะคะ FC ไปให้กำลังใจล้นหลามเลยนะคะ FC เอาเต็มระบบเลย พวกเราพวกปราบมารนะคะ FC จัดเต็มระบบค่ะคาราเบลเลยนะคะ FC นะ คนพวกนี้ต้องเจอของแท้ของแท้ใช่ไหมคะ FC ใช่ เห็นไหมคะ โอ้โหยออกมาเป็นไง ไปฟังบอสนาทีมา โอ้โหยออกมาบิดเบี้ยวอีกแล้วนะคะ หัวเบี้ยวยังไม่พอ ปากก็เริ่มเบี้ยว หำก็เริ่มเบี้ยวอีกแล้วตายแล้วนะ หันไปเล่นใครนะ อาจารย์ธนันนะคะ อาจารย์ธนันชีวสุดนะคะ อุ้ยไม่มีอะไรไปเกาะเขาแล้วหรอ เขาก็ต้องจัดให้เต็มระบบสินะ เขาเรียกว่าปราบมารไงคะนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีความนะคะ พวกเราอยู่ในช่องของเรา เราทำคอนเทนต์ของเรา คอนเทนต์ปราบมารไร้ขนนะคะ FC โอ้โห เก่งดีนะ เก่งให้สุดๆนะจ๊ะ เก่งไปเลยนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละ ไอ้พ่อคุณทูลกระหม่อมมาช่วยกันนะ อีลาตาย มึงอย่าลืมไปช่วยล่ะ อีพวกปลอมแปลงเอกสารน่ะ ได้ข่าวว่าใครก็ไม่รู้นะ ปลอมแปลงเอกสาร เป็นยังไงล่ะคะ FC ช่างตั้มโอ้โห เป็นคนจริงค่ะ ของแท้ ของแท้อะของแท้เห็นไหมคะ ของแท้จนต้องไป ด้วยตัวเองนะคะ ไปที่ตรงไหนตรงราชการ ไปถามเลยนะคะว่า มีใครโทรมาไหม เอกสารมีอะไรไหม มีคนโน้นคนนี้มาจัดแจงอะไรไหม เป็นไงคะ FC อุ้ยลบคลิปกันจ้าละวันนะคะ FC กลัวของแท้ ไอ้พวกคันนี้ไม่ต้องโดนแบบนี้นะคะ โดนแบบ น้องพอลลี่กับช่างตั้มนี่แหละเอาให้ถึงพริกถึงขิงเลยนะคะพวกนี้นะคะทำคอนเทนต์หาแดกกับชาวบ้านนะคะนะก็ต้องเจอของแท้นะคะพวกนี้ต้องเจอของแท้นะคะไม่ใช่นะเอาความสนุกนะคะไปวันวันหนึ่งเกาะเขาแดกไปวันวันหนึ่งนะคะพวกนี้ต้องจับมัดรวมกันนะคะไม่ว่าจะไอคนที่ผมขี้เกียจขึ้นหัวนะคะแล้วก็อียานยันแตดอีกตัวหนึ่งนะอีนี่ก็แสบนะเกาะแต่วันๆไม่เกาะแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะแดกอยู่นั่นแหละหม้อก๋วยเตี๋ยวป่านนี้ท้องป่องแล้วอีเหี้ยไปอาบน้ำบ้างนะจ๊ะนะอียานยันแตดนะมึงอะนะ ถูกไหมคะ FC โอ้โหเป็นไงมันค่ะสะเดิดสะแดงเลยนะคะตอนนี้เป็นไงโอ้โหไอหัวคนขนไม่อยากจะขึ้นหัวนะคะเพราะว่ามันทำบาปกรรมไว้เยอะนะคะ FC ส่วนอีกตัวนึงบอกว่าอะไรนะไอ้ไลบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับผมจะไปต่อยมวยแล้วนะครับโอ้โหโอ้ยตายแล้วอับอายขายขี้หน้านะคะใครจะไปเกี่ยวล่ะคะมันมีลูกมีเต้ามันต้องคอยดูแลลูกมันนะคะไอ้กากนะคะไอ้ลายนะคะมันต้องไปดูแลลูกมันนะคะมันก็เลยต้องปฏิเสธนะคะเพราะว่ามันต้องเลี้ยงครอบครัวมันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะจะไปเอาอะไรกับไอ้กากไอ้ลายนะคะไอ้นี่ก็บิดนะคะลูกบิดนะคะมันขับรถบิดประจำนะคะนะส่วนไอ้คนที่รับกรรมไปก็ช่างหัวมันนะอย่าไปใส่ใจปล่อยให้มันไปรับกรรมนะคะ FC มันทำกับเขาไว้เยอะร้องเรียนฟ้องร้องร้องเรียนฟ้องร้องหาพ่อมึงหรือใช่ไหมคะ FC เราต้องจัดเต็มคาราเบลโอ้โหเราต้องไปเชียร์ช่างตั้มกับคุณพอลลี่นะคะ FC เชียร์เอาไว้เยอะๆเลยนะคะนะ เอาเลยค่ะนะมีอะไรช่วยเหลือนะคะช่างตั้มคุณพอลลี่นะคะบอกได้เลยพวกเรารวมพลังนะคะปราบมารไร้ขนนะคะ FC นะคะมันจะได้หุบปากสักทีนะคะร้องเรียนร้องเรียนหาพ่อมึงหรือใช่ไหมคะ FC นั่นแหละเต็มคาราเบลจัดไปค่ะ FC อย่าให้เสียจัดไปอย่าให้เสียคนประเภทนี้ต้องเจอแบบนี้แหละนะใช่ไหม เป็นไงล่ะพอเขาเอาจริงเจอของแท้แล้วเป็นไงโอ้โห หัว มุดเข้าไปอยู่ใต้ตรงถังแก๊ส <laughs> ถังแก๊สระเบิดใส่หัวอีกนะคะเพราะว่าผมมันไม่มีนะคะตอนนี้ก็ผ่านบอกโอ้ยตอนนี้นะคะจะจัดให้เต็มคาราเบลเลยเพราะว่าอาจารย์ธนันนะคะอาจารย์ธนันชีวสุดท้าทายนะคะมันก็เลยจะต้องออกมาจัดให้เต็มคาราเบลเลยก็ออกมาสิคะนะก่อนที่จะจัดให้เต็มคาราเบลนะคะไปต่อสู้กับช่างตั้มกับน้องพรรี่ก่อนนะจ๊ะเอาให้สุดๆไปเลยนะอย่าปอด อย่าปอดนะมึงนะโอ้ยตายแล้วปอดมากเลยค่ะ FC ค่ะปอดปอด <laughs> ไปสู้เขาให้ได้ก่อนนะจ๊ะไอ้ปอด